สวัสดีครับแฟนฮานอยทุกท่านนะฮะ ก็พบกันประจำเช่นเคยนะสำหรับการหาแนวทางฮานอยนะฮะ ก็เช้านี้วันที่ 19 นะครับ ที่เช้ามาพร้อมกับอากาศหนาวครับแล้วก็มีลมนะฮะหนาวเย็นนะครับเย็นวันนี้เย็น เย็นกว่าเมื่อวาน นะครับอุณหภูมิน่าจะต่ำกว่า 20 นะครับ ส่วนเลขวันนี้นะฮะเดี๋ยวเราไปดูไปด้วยกันเลยนะครับ 0289 289 0 2 8 9 4 แล้วก็ 6 แล้วเรามาคัดแยกตรงนี้อีกทีนะฮะ นับเลยนะฮะเลข 0 มี 1 2 3 นะครับ เลข 2 1 2 3 4 5 เลข 8 1 2 3 4 5 6 7 โอ้ 8 เยอะมากนะฮะ เลข 3 1 โอเค เพราะฉะนั้นตกผนึกเรียบร้อยให้แล้วนะครับ 280 เด่นที่เลข 8 นะครับ ว่า 8 เด่นเยอะนะครับ 8 ค่อนข้างเยอะนะฮะ จะเป็น 2 8 แล้วก็ 0 2 8 2 0 แล้วก็ 80 นะครับ เช่นเคยนะเด่นที่เลข 8 นะครับ ก็มี 28 08 นะครับ ส่วนเลขคู่เลขสุเลข 8 นะ วิ่งลูดเลข 8 นะครับ 0 1 2 4 6 8 แล้วก็ 9 นะครับทั้งหมด 7 ตัวนะครับ 0 1 2 4 6 8 แล้วก็ 9 นะครับ นะ จะประมาณนี้นะวิ่งรูดเลข 8 นะเด่นที่เลข 8 นะครับก็มี 28 แล้วก็ 08 นะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ หนาวฝากไว้เพียงเท่านี้นะฮะก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับฝากคำเตือนไว้ด้วยนะครับตัวเลขมีเข้า มีหลุดนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลนะฮะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปแล้วนะครับ ขอทุกท่านโชคดีพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ เดี๋ยวทิ้งหน้าจอไว้สักครู่หนึ่งนะครับ